ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชม บอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดต้นไม้อีกหนึ่งแห่งนะคะ ก็คือชื่อตลาดศูนย์พันไม้พระเงินค่ะ อยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เราขับรถเข้ามาอาซอยพระเงินนะคะ เราวิ่งมาจากนครปฐมค่ะ อยู่ขาออกนะคะ ซอยพระเงินค่ะ แล้วเราก็ขับรถตรงเข้ามาประมาณร้อยเมตรค่ะ ให้สังเกตขวามือนะคะ ศูนย์พันไม้พระเงินจะอยู่ขวามือค่ะ เข้ามาประมาณร้อยเมตรค่ะ เข้ามาในซอยพระเงินนะคะ แล้วจะมีรูปกระต่ายปูนปั้นค่ะ อยู่หน้าตลาดให้สังเกตให้ดีค่ะ แล้วก็เลี้ยวตรงเข้ามาตลาดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นตลาดขายส่งต้นไม้ อีกหนึ่งแห่งนะคะ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากค่ะ แต่ว่าราคาต้นไม้ที่นี่ถูกมากค่ะ ถ้าท่านใดจะซื้อไม้ไปจำหน่ายต่อ หรือว่าแต่งสวนจัดสวนค่ะ แนะนำอีกหนึ่งตลาดค่ะ ร้านแรกที่เราเข้ามานี่เป็นส้มจี๊ดเห็นไหมคะเนี่ย เยอะมาก ลูกดกมากค่ะ อยู่ในกระถางสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วนะคะ ดูค่ะ แล้วก็มีสายพันธุ์ลูกใหญ่ๆด้วย เนี่ย โอ้ย ลูกใหญ่ยังกระส้ม ยังกระส้มเขียวหวาน ส้มจี๊ดลูกใหญ่ๆเนี่ยกระถางเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นจะเป็นอ่าส้มสิริมงคลค่ะ
เอาเหรอ
ส้มเปลือกหวาน
อ๋อ นี่นี่หวาน เปลือกหวานด้วย
ใช่เปลือกหวานทานทั้งเปลือก
ทานทั้งเปลือกได้
ข้างในจะเป็นเปรี้ยวๆหน่อยๆเรียกส้มสิริมงคลค่ะ
อ๋อ ส้มสิริมงคลนะคะ อืม นึกว่าส้มจี๊ดสายพันธุ์ใหญ่ กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
ไซส์ใหญ่จะเจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาท อุ้ย เนี่ยใครไหว้ตรุษจีน เนี่ยมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาท ลูกเยอะด้วยค่ะผู้ชมค่ะ เนี่ยลูกอะถ้าเก็บรวมๆกันนะ น่าจะได้ประมาณสองกิโลอยู่เนี่ย ลูกดกมาก อืม แล้วลูกที่ยังไม่แก่ก็มีนะคะ เจ็ดร้อยบาท โอ้ แล้วส้มจี๊ดกระถางเท่าไหร่คะ
จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนี่ยสามร้อยไซส์ข้างหน้า
เริ่มต้นที่สามร้อยนะคะ สามร้อย ห้าร้อยนะคะ อืม มาเลือกซื้อกันค่ะ ส้มจี๊ดเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ร้านนี้ส้มจี๊ดทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะเลย แล้วมาตรงนี้ต่อค่ะ ไม้ก็จะมีให้เลือกเยอะเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีร้านที่จำหน่ายกุหลาบทั้งร้านเลยค่ะ ศูนย์พระเงินนี่นะคะ เป็น เป็นตลาดที่ไม่กว้างนะคะ คุณขับรถตรงเข้ามาที่จอดรถจะอยู่ด้านหลังค่ะ มาเลือกซื้อไม้ไปแต่งสวนจัดสวนกัน ตรงนี้จะเป็นกุหลาบทางนั้นเลย เนี่ยอย่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเขาไม่สวย เพราะว่าดอกยังไม่บานค่ะ อันนี้น่าจะเตรียมพร้อมให้เขาบานวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าเรามาถ่ายทำเนี่ย อ่า ก็จะเป็น ก็จะเป็น อ่า ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็ไม้เนี่ยน่าจะรอบานวันที่ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าเป็นดอกตูมทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะ เนี่ย แล้วราคาไม่แพงนะคะผู้ชมค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ร้านนี้จำหน่ายกุหลาบทั้งร้านเลย เริ่มต้นที่ดอกจิ๋วๆ ยันดอกใหญ่ๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยมาสามารถแวะมาได้นะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะ มีให้เลือกซื้อครบเลย ตรงนู้นจะเป็นทับทิมนะคะ เนี่ยจะเป็นทับทิมทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีเข็ม พริก ดอกขาวๆที่เห็นอยู่นี่ต้นพริกค่ะ อันนี้ต้นพริก เนี่ย พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนค่ะเนี่ย โอ้โห ลูกจิ๋วๆส่วนร้านนี้จะเป็นบัวค่ะ บัว สีม่วง สีขาว ด้านในก็จะมีสีชมพู บัวสามสีค่ะ สีม่วง สีขาว สีเหลือง สีชมพู อันนี้จะเป็นบัว เนี่ย มีผู้คนมาเลือกซื้อแล้ว แล้วก็จะมีดอกโป๊ยเซียนไซส์จิ๋วค่ะ อันนี้จะเป็นไผ่มงคล ร้านไผ่มงคล เห็นไหม มาถ่ายทำให้ผู้ชมได้รู้ว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง เนี่ยดูสิ สีสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ สีสันสวยงามค่ะ อันนี้เป็นดอกชบา ใช่ไหม ใช่ดอกชบาไหมคะ สวยมาก แล้วก็จะมีนี่ โอ้ย พริก พริกหวาน พริกหวานลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะ ทานได้ เป็นไม้ประดับได้ เนี่ย มีเป็นช่อๆแบบนี้ มีสีแดง สีเหลือง สีเหลืองในต้นเดียวกัน เนี่ยเห็นไหมคะ มีสีเหลือง สีเขียว สีแดง เขาเริ่มต้นออกมาเขาจะเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็พอแก่เต็มที่กลายเป็นสีแดงค่ะ อืม ได้ชื่นชมสามสีเลยค่ะ แล้วก็จะมีชวนชม ชวนชมออกดอกสะพรั่งเช่นเดียวกันค่ะ ร้านนี้ชวนชมเยอะนะคะ แล้วก็ร้านถัดมาก็จะมีชวนชมเยอะเช่นเดียวกันค่ะ มีช้อนเงินช้อนทอง มาถ่ายให้ผู้ชมได้ชมนะคะ ว่าตลาดนี้มีอะไรจำหน่ายบ้าง จริงๆแล้วค่ะผู้ชมขาเราขับรถเข้ามาในซอยพระเงินเนี่ยเราจะเจอตลาดต้นไม้เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พันไม้พระเงิน ตลาดพระเงิน แล้วก็เข้าไปด้านในก็จะเป็นตลาดต้นไม้เยอะมากเลย ถ้าใครมีเวลานะ แนะนำเลยค่ะ คุณขับรถเข้ามาในซอยพระเงิน แล้วก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะเจอตลาดต้นไม้ ให้คุณเลือกซื้อไม้เยอะมากเลย เพราะว่าย่านนี้ค่ะอำเภอบางใหญ่เนี่ยเป็นแหล่ง เป็นแหล่ง อ่า ผลิตไม้ส่ง ไม้ขายส่งเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้กินผลทุกชนิด จะรวมตัวอยู่ที่อำเภอบางใหญ่แห่งนี้ค่ะ เพราะว่าด้านในนู้นจะมีชาวเกษตรค่ะ ปลูกไม้ขายส่งนะคะ เยอะมาก บอกเลยว่าเยอะมาก ขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เริ่มต้นตลาดนี้ตลาดแรกเลยค่ะ ศูนย์พันไม้พระเงิน แล้วก็ขับไปอีกหน่อยค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดพระเงินค่ะ อันนี้พริกนะเนี่ย ต้นพริกนะคะเนี่ย พริกขี้หนูสวน เนี่ย โอ้ย เขาออกลูกออกผลแล้วนะ อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะเนี่ย ดกมาก ดกมากค่ะ ยกไปต้นหนึ่งนี่คุ้มมากเลยนะ เก็บกินได้ทั้งปี สุดยอดเลย อันนี้ก็จะเป็นพริกไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ เขาเรียกพริกหวานเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ผลของเขาสีส้ม สีเหลือง สีแดง โชคเก้าชั้นก็มีค่ะ ตรงนี้จะเป็นโชคเก้าชั้น เป็นไม้มงคล อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ส่วนร้านนี้จะเป็นอาโกเนมา อาโกเนมาหลากหลายชื่อหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ อยู่ร้านนี้ ร้านนี้อาโกเนมาเยอะ ตรงข้ามกันก็จะเป็นอาโกเนมาเช่นเดียวกันค่ะ และมาเดินตลาดต้นไม้ เก็บภาพบรรยากาศตลาดต้นไม้ไปฝากผู้ชมทางบ้าน ผู้ชมทางบ้านจะได้เลือกซื้อ จะได้มากันถูกนะคะ ว่าตลาดต้นไม้อยู่ตรงไหนบ้าง มีชื่อตลาดอะไรบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบ กุหลาบที่ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ไซส์กลางๆนะ เนี่ย กลีบหนามากค่ะผู้ชมค่ะ สีแดงสด อันนี้จะเป็นอะไร เบญจมาศจิ๋วเหรอ เบญจมาศสวยๆค่ะ ตลาดนี้ก็มีไม้ให้เลือกซื้อเยอะเช่นเดียวกันค่ะ นี่ เราเดินทางมาถึงที่นี่ก็แปดโมงกว่านะคะ แปดโมงเช้านะ แปดโมงกว่าๆค่ะ ร้านนี้จะเป็นเฟิร์น ด้านบนนี้จะเป็นเฟิร์น ส่วนด้านล่างก็จะมีไม้หลายชนิดค่ะ รวมทั้งอาโกนิมาค่ะ อันนี้คือแสงจันทราค่ะ ไม้ที่สวยโดดเด่นอีกชนิดหนึ่งค่ะ กลางคืนสะท้อนแสงดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นกุมาร กุมารทอง กุมารดำ กุมารแดง กุมารนำโชค แล้วก็อาโกนิมาค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โฮ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยกุมาร เสน่ห์จันทร์ขาวก็มีนะคะ เสน่ห์จันทร์ก็มี ส่วนนี้ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย สวยจังเลย ช้อนเงินช้อนทองไซส์จิ๋วก็มีค่ะ แล้วก็ไซส์โตขึ้นมาหน่อยค่ะ โอ้โฮ อโกนิมาสวยๆนั้นเลยอ่ะ อันนี้สีขาวสะอาดตามาก ใบสีขาวตัดขอบสีเขียว สวยสุด ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นดอกไม้นานาสายพันธุ์นานาชนิดค่ะ ใครที่จะจัดสวนแต่งสวนเชิญชวนนะคะ เป็นอีกหนึ่งตลาดค่ะ อืม โอ้โห โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยดอกอะไรคะน่ะ กุหลาบพันปีเหรอ ดอกเบ้อเริ่มเลยอะ ดอกใหญ่มาก เนี่ยกำลังแพ็คกันเห็นไหมคะ มีลูกค้ามาเลือกซื้อแล้วนะ ดอกสวยมากอะ สวยจังเลย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ สวยจังเลย
รักเร่หรือดาเลีย
รักเร่ อ๋อ ดอกรักเร่ค่ะผู้ชมค่ะ สวยมาก ดอกเบ้อเริ่มเลยอะ
ไม่ค่อยสวยแล้วครับ
อันนี้คือโรยแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้คือเหลือเลือกจากสองสามร้อย
อ๋อ
เวลาสวยไม่สวย
เหลือเลือก อ่า สวยๆลูกค้าเลือกไปหมดแล้ว
หลังเรามาแอบดูก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ ดูค่ะผู้ชมค่ะ อันนี้คือรักเร่นะ นี่เจ้าของร้านบอกว่าไม่สวยแล้วนะ เหลือเลือกแล้ว โอ้โห สวยมาก สวยมาก ดอกใหญ่มากเลยค่ะ นานๆเราจะเจอรักเร่นะ ได้ยินแต่ชื่อค่ะ ได้ยินแต่ชื่อดูกลีบดอกเขา มหัศจรรย์มากเลยค่ะ ดูกลีบดอกเขา โอ้ย ธรรมชาติสร้างสรรค์สร้าง เจ้าพระคุณคะ ดูค่ะดู โอ้โห ดูด้านใน อันนี้จะเป็นหน้าวัว ไซส์เล็กลงมาค่ะ นี่ อื้อหือ รักเร่ รักเร่ อันนี้กุหลาบพันปีไหมเนี่ย โอ้ สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลย ร้านนี้มีไม้สวยๆทั้งนั้นเลย และด้านนี้ก็จะเป็นสนค่ะ เป็นสน มีลูกค้ามาเลือกซื้อ อะดูซินี่ นี่ สี เขาเรียกต้นอะไรคะเนี่ย เราเพิ่งเคยเห็นสีนี้ค่ะ ปกติแล้วจะเห็นแต่สีเขียวนะ ปัจจุบันนี้ค่ะ การพัฒนาไม้ การไขว้สายพันธุ์ไม้พัฒนาไม้ทำออกมาได้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนชื่อไม้อะไรนะคะ สวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วบอกเลยว่าฝีมือคนไทยเราทั้งนั้นค่ะ ไปกันต่อ ร้านนี้เป็นแคคตัสยังไม่เปิด นี่ โอ้โห ผู้ชมขา นี่ดูสินี่ เขาเรียกต้นอะไรคะ ต้องขออภัยนะคะ มาเดินตลาดต้นไม้อะเจอไม้หลากหลายชื่อหลากหลายสายพันธุ์แต่ละแลนจะจำชื่อไม้ไม่ค่อยได้ค่ะ บางทีเราก็สอบถามแล้วมีโอกาสเราก็สอบถามรายละเอียดให้ผู้ชมทางบ้านได้ชม แต่ว่าบางทีเราก็จำชื่อไม้ไม่ได้ค่ะ เป็นตระกูลอโกเนมาไหมคะ เขาอยู่ในตระกูลอโกเนมาเปล่าเนี่ย สวยมาก เนี่ย สวยๆทั้งนั้น ศูนย์พันไม้พระเงินนะคะผู้ชมคะ ขับรถตรงเข้ามาในซอยพระเงินค่ะ หนึ่งร้อยเมตรสังเกตขวามือจะมีรูปกระตะกระต่ายปูนปั้นตัวใหญ่ๆอยู่หน้าอยู่หน้าตลาดนะคะ แล้วก็ขับรถเข้ามาค่ะ เลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ เข้ามาในซอยเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างมาก ที่จอดรถอยู่ด้านหลังสวยๆ สวยเกินคำบรรยาย เนี่ย ตรงนั้นน่ะออกดอกแล้ว ดอกก็จะเป็นสีชมพูบานเย็น สีชมพูเข้มประมาณนั้นค่ะ ไม่ออกดอกก็สวย นี่ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชอบดอกรักเร่ร้านนี้จังเลยอะ มาเลือกซื้อกันนะคะ เดี๋ยวจะมีของเข้ามาใหม่ ส่วนร้านนี้ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ คาซิเนีย อ๋อ มีสีส้ม สีเหลือง สีส้ม สีเหลือง สีม่วงค่ะผู้ชมค่ะ โอ้ย คาซิเนียค่ะ น่ารักจังเลยอะ ร้านนี้จำหน่ายดอก ดอกนานา นานาสายพันธุ์ นานาชนิดค่ะ คาซิเนีย และดูนี่สิ โห ไม่เบื่อค่ะ มาเดินตลาดต้นไม้นี่เราไม่เบื่อนะ ไม่เบื่อจริงๆ เห็นความสวยงามของเขาตระการตาของเขา ดูร้านนี้อาโกเนมา อาโกเนมาทั้งร้านเลยค่ะ หลายสายพันธุ์ให้เลือกซื้อ หลายชื่อให้เลือกเก็บนะคะ อาโกเนมา แก้วสารพัดนึกก็มีค่ะ สวยๆๆ แล้วก็ส่วนร้านนี้จำหน่ายผักสวนครัวค่ะ Nó
มีมิ้นท์ ถั่วพลู พริกขี้หนูสวน สะระแหน่ วอเตอร์เกต พริกหอมสุพรรณ มะละกอฮอลแลนด์ โหระพา ร้านนี้จำหน่ายผักสวนครัวค่ะ แตงร้าน อันนี้แตงร้านนะคะ แตงร้านสิบบาท มะเขือเทศสีดา พริกหยวก แคแดง พริกชี้ฟ้า มะระขี้นกก็มี เห็นไหม ต้นมะระขี้นก น้ำเต้า อันนี้ต้นน้ำเต้า กะเพราแดง แคขาวต้นเตี้ยก็มี แมงลักก็มีค่ะ แตงกวาก็มีค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็มี มะเขือม่วง บวบหอม แฟง บานชื่น มีดอกไม้ปนมาด้วย สมุนไพรตรงนั้นสวยมากค่ะผู้ชมค่ะ ต้นสมุนไพร นู่น แพงพวยไทย โอ้โห ร้านนี้ค่ะเป็นผักสวนครัวค่ะ มาแล้วอย่าลืมแวะมากันค่ะ แวะมาเลือกซื้อกัน อันนี้คือต้นอะไรคะ เหมือนมิกกี้เมาส์เลยใช่ไหม วันนี้พาผู้ชมมาเดินอยู่ที่ศูนย์พันไม้พระเงินนะคะ อยู่ซอยพระเงินค่ะ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ผ่านไปผ่านมาใครจะเลือกซื้อต้นไม้ค่ะ สามารถแวะมาเลือกซื้อกันได้เป็นตลาดขายส่ง อีกหนึ่งตลาดที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมาก แล้วก็มีไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ให้คุณเลือกซื้อค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ